สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะเราก็อยู่กับหน้าโปรไฟล์ของผมนะ แต่ว่าอยู่ใน Steam เนี่ยไม่ใช่หน้าโปรไฟล์นะครับผม โอเคนะ เราก็จะมา craft ใน Steam นะ ให้มันเลเวลหกหรือเปล่า ไม่รู้นะ มันจะให้เลเวลหกเร็วหรือเปล่านะ ก็เนี้ยเราก็ได้ Goat Simulator การ์ดเรียบร้อยนะ เราก็ต้องกดพร้อมเลยนะ มันอยู่ไม่ได้นะ เนี่ยครับสร้างเหรียญตานะผม โอ้โหได้แบบ โอ้โหกุศาห์ได้มาไปซื้อมานะ โอ้สุดยอด ดูที่ร่างเลย โอ้กดเอ็ดเค เย็ดเค เย็ดเคได้มัดคอร์ดอะไรลดสามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเกม What the fuck เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปลองดูนะนะโบนัสเพิ่มก่อนในภาพในช่อง โอเค โอ้ thank you guys โอ้ ขอบคุณครับ เย่เราก็ได้ไอเทมมานะครับผม นี่นะ ได้ไอเทมมาแล้วโอ้นี่เราก็ได้ไอเทมมาแล้วเรามาทดสอบกับเพื่อนนะเอ้ยไม่ต้องทดสอบนะเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะ หัวแพะแบบนี้นะ แต่ว่าเอาค่อยมาดูอีกทีนะผม เนี่ยมันจะเป็นหัวแพะ อันนี้ผมก็มีอยู่แล้วนะเนี่ยรูป A นะผม กับรูปแพะ โอเค รูป A เพื่อนผมคนให้มานะ ก็ขอบคุณมากนะนี่เกมอะไรเราเราไปดูกันนะ โอเค เกมอะไรมา เกมอะไร เรามาดูกันนะ อันนี้ใช่เกมหรือเปล่าวะเออ What the fuck อันนี้เปล่าวะ เอ้ย อันไหนวะอืมอันไหนวะ อันนี้ เออ นี่ไง เออ ลดแค่ประมาณเท่าไหร่นะ ไอเกม What the โอ้ ถ้าราคาจะประมาณนี้นะ เล่นคนเดียวนะ จำลองสถานการณ์นะผม โอเค โอเค เดี๋ยวเราจบคลิปเพียงเท่านี้นะ โอเค เราก็มาคราฟไอ้นี้นะ เนี่ยผมมันจะเป็นรูปแบบ อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้นะ โอเค เนี่ย โอเค บาย จุ๊บจุ๊บใครชอบก็กดไลค์ กด subscribe นะ โอเค บาย